โอ้ย เรานี่เดินมาไกลเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ย นี่มาร้านหมูกระทะนี่นะ แวะกินหมูกระทะดีกว่า เฮ้ย คนนี้หน้าตาคุ้นๆ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาทำอะไรครับเนี่ย
มานั่งเล่นเฉยๆค่ะ
โอเคครับกลับแล้ว พอดี ขอนั่งด้วยได้ไหมครับ
อ่า150ค่ะ
โอเคครับงั้นไปแล้วครับ ขอนั่งด้วยได้ไหมครับ
มา
อ๋อ
ได้เลยค่ะเพื่อ
คุณกินอะไรบ้างครับเนี่ยโอ้กุ้งเบคอน ผักไม่อยู่มีผักไหมครับเนี่ยโอ้โห โอ้โห
ใครก็กินผักกันคะเนี่ย
สุดยอดเลยครับเดี๋ยวผมตักอาหารก่อนครับคุณพี่ จานถ้วยซอส
ได้ครับ
จานแล้วกัน สีชมพูและจานชมพู เฮ้ยมันถือจานเงี้ยงงโหเนื้อหมูอะไรดีวะเนี่ยผมชอบกินอันนี้นะคุณดู เอาเลยหนึ่งเอามาสามเลยโอเคไม่เป็นไร กุ้งต้องมี อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะแมงกะพรุนเหรอแมงกะพรุนไม่ค่อยได้กินอ่ะไข่ค่อยกิน บะหมี่หยกนี่ค่อยกินนะเอ้ยนี่อันนี้ต้องมี เต้าหู้ปลาก็อร่อยนะแต่ เห็ดเข็มทอง ของครูบานคุณเรือแล้วก็กะหล่ำปีจีนนี่คือแบบอร่อย อ้าว ไม่ได้ละเดี๋ยวของไปวางก่อน โอ้ย สวัสดีครับ อ่า ขออนุญาตวางจานนะครับ วางตรงนี้แล้วกัน
ตามสบายเลยค่ะ
มินดี งั้นขออนุญาตเอาเห็ดมาทอดนะครับ พอดีผมชอบกินเห็ดนะครับ เฮ้ย ใครเป็นไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เสียงอะไรอ่ะ
ใช่ครับเสียงคนข้างๆครับ โอ้ยไอ้หนุ่มเป็นไรฮะลูก โหดูหน้าตา โห เบนเทนด้วยใส่กางเกงเบนเทนด้วย โหก็เท่ไปคนไทย เฮ้ยนี่ไอ้นี่เป็นไรอ่ะ เฮ้ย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  ผีหลอก เฮ้ย ทำไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โคตรน่ากลัวเลย
นั่งแล้วกัน เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย ทำอะไรเนี่ย ช่วยด้วยครับโดนเกย์
เออแจ็คพอตราคา
เฮ้ย เฮ้ย
เนี่ย
ไอ้เนี่ยมันเป็นไรอ่ะ เฮ้ยดูดิ ไอ้ตัวแดงเป็นไรอ่ะ น้อง เอ้ยน้อง พี่ว่าพี่เจอนักฟุตบอล น้องพร้อมจะไปกับพี่ไหม
ไหน
เอ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มันเป็นอะไรเนี่ย
พร้อม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแจ้งพนักงานด้วยเลย อันนี้ไม่ใช่แล้วเอ้ย อะไรเนี่ยน้องพี่เจอเอ้ยเอ้าเอ้ยเดี๋ยว
อ่าค่ะอันนั้นด้วย
อันนี้โต๊ะเราไม่ใช่เหรอ
ใช่
น้องครับนี่โต๊ะพี่ครับน้อง โอ้โห เฮ้ยเห็ดพี่เอ้ยมันกินเห็ดพี่อ่ะเอ้ย
กินดิบเว้ยดิบปะน่ะ
โอ้โหอร่อยเลย นี่เดี๋ยวพี่พาไปเจอน้องนักฟุตบอลน้องมาตามพี่มา พี่เห็นเขามาไกลๆ
มาละ
โอ้โหไม่อยากเชื่อว่าเขาก็จะมากินที่นี่ หรืออ้าว ทันลีโอเนลเมสซี่สวัสดีครับลีโอเนล
Cap a la dreta per Xavi, assistència de Xavi més cap a la dreta per
ผมไม่อยากคุยกับพี่นะ
ไอ้นี่มันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย น้องเดี๋ยวพี่เข้าห้องน้ำแป๊บนึง ไอ้นี่แปลกๆละ
โอเค
โอ้ ยปวดฉี่จังเลย
เอ้ยเมสซี่มากินโต๊ะเรา แล้วจวกไม่ยั้งเลย
ใช่เหรอโอ้ยเดี๋ยวพี่ฉี่ เดี๋ยวพี่ฉี่เดี๋ยวพี่ฉี่แบบโอ้
โอ้โห
ยเสร็จแล้ว
นั่นเขามากินแล้วเขาก็ไปเนี่ย
เมสซี่เหรอ
เขาไปแล้ว เออ
น้องน้องมานี่เลย น้องมานี่น้องมานี่เดี๋ยวพี่พาไปดูเลย
เลย ไหน
มาดิมาดิ ดูดูไอ้นี่ดิ เอ้ยเมื่อกี้มันนั่งไหว้ศาลด้วย
จริงเหรอ
ใช่เฮ้ยมันเป็นผู้ชายผู้หญิงมันเข้าห้องน้ำผู้หญิงเนี่ย
Cap a la dreta per Xavi,
เอ้ยเมสซี่เมส ซี่
assistència de Xavi més cap a la dreta per Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol.
ห้องน้ำผู้หญิง ไอ้เมส ซี่ทำอะไรอ่ะ ไอ้เมสซี่ เฮ้ย เฮ้ยเมสซี่ ไอ้เมสซี่ ห้องน้ำผิด ไอ้เมสซี่เข้าห้องน้ำ ผิด ไอ้เมส ซี่ทำอะไร เนี่ยเอ้ย เฮ้ย เลียวเนล พี่เมสซี่ครับพี่นั่งด้วยครับพี่นั่งด้วยกันเอ้ยเมสซี่นั่งจะนั่งตัวเราแล้ว มามาน้องเมสซี่นั่งตัวเรา เอ้ยเดี๋ยวนะ
แล้วเขา ชิวเลย
เมสซี่ครับมันยังไม่ถูกกับพี่ อันนี้ไอ้นี่ไม้แกะ
สวัสดีครับ
น้องเบนเทน
อ๋อเราสามารถเรียกได้เหรอ
ใช่น้องให้นั่งแอบก่อน
พี่ แอบใครเนี่ยคนไทย
พี่โคตรน่ากลัว
ออกแนว stalker
พี่น่ากลัวไหม
น่ากลัวอยู่
น่ากลัว นี่เดี๋ยวเรานั่งกินถ่ายภาพปกก่อน นี่ นี่คือภาพปกของเรา น้อง ยิ้มหน่อย
ว่า ยิ้ม ยิ้มอยู่
แชะ สวัสดีครับท่านเลียวเนลโหเลียวเนลกินแต่ผักว่ะ ทำไมเลียวเนลหน้าเป็นเงี้ย
เรียนเร็วไปศัลยกรรมมา
น้องมาถ่ายรูปกับเลียวเนลดีกว่าน้องมา น้องมาถ่ายรูปกับเลียวเนลเมสซี่อ้าว มึงจะนั่งเป็นที่ได้ไหม
แป๊บนึงนะ
เมสซี่ไม่นั่งเป็นที่เลยอะ เราถ่ายรูปไม่ได้เลย นั่งตัวเราแล้วมาแล้วเรามาถ่ายรูปกับเมสซี่ดีกว่า
อุ้ยอุ้ย กำลังไปอุ้ยทันปะเนี่ย
เดี๋ยวน้องมันกินอยู่มันกินอยู่ โอ้ย เมสซี่
มันมาจิกอาหารปะเนี่ย
รออะไรอ่ะ
อะยัง
อาหารเราไปแล้วมันกินหมดละ เมสซี่โต๊ะอยู่ไหนนะเฮ้ย
เนี่ย
มันนั่งทุกโต๊ะเลย
ทุบโต๊ะเลยคนนี้
ไอตัวแดงเมื่อไหร่ละ ฮัลโหล
Oh my God. No? Do you guys hear us? Ay, go! <laughs> Hoy, kontrolin mo yung sinasabi mo.
ภาษาอะไรวะ
Ikaw, Ryzen ka?
ภาษาอะไรวะ ภาษาอะไรวะน้อง อ้าว
น่าจะอินโดปะอินโดมาเลฟิลิปปินส์แถวนั้นอะ
Puta, sinabi yun. <laughs>
Hello
Hello, pre!
งำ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  sorry
<laughs> Ay!
ชอบปะนะ มีใจหรือเปล่า
Ikaw, kanina ka pa dyan.
เอ๊ะ
Sa gilid ng table.
เฮ้ย
Mo, pre.
อิ่มแล้วอ่ะเดี๋ยวผมกลับบ้านดีกว่าน้องจ่ายตังค์ให้พี่ด้วยนะขอบคุณนะที่เลี้ยงมื้อนี้ไปแล้ว กลับบ้านแล้วจ้า